วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนไปชมวัดป่าภูทับเบิกกันนะคะ วัดป่าภูทับเบิกตั้งอยู่ที่บ้านทับเบิก ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ณ ตอนนี้ก็ถือได้ว่า วัดป่าภูทับเบิก เป็นวัดที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ ทางเข้าวัดก็จะมีรูปปั้นของเทพยดาต่างๆ สองข้างทางเลยนะคะ แล้วก็จะมีซุ้มต้นไผ่ ซึ่งก็โอบล้อมทั้งสองข้างทาง เวลาที่เราเดินเข้าวัด ก็จะมีความร่มรื่น ร่มเย็นมากๆนะคะ อากาศไม่ร้อนเลยค่ะ เวลาที่เราเดินเข้ามาในวัด ก็จะมีความรู้สึกถึงความร่มรื่น ร่มเย็น แล้วก็มีความเงียบสงบมากๆนะคะ ทางเดินเข้าวัดก็จะเป็นลักษณะเป็นเนินนะคะ เป็นเนินเขาเตี้ยๆ เราก็จะเดินขึ้นเนินไปเรื่อยๆ เหมือนการเดินขึ้นเขานะคะ เพียงแต่ว่าก็เป็นถนนที่เดินได้สะดวกนะคะ บริเวณนี้เรียกว่าพระมหาเจดีย์ ซึ่งก็มีองค์พระประดิษฐานอยู่ข้างในนะคะไหนๆก็มาแล้วก็เลยถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าลุงหมีจะไม่ยอมให้ถ่ายเป็นคลิปนะคะ นอกจากว่าทีเผลอถึงจะถ่ายได้นะคะ ที่นี่ก็เป็นวัดป่าที่มีความสวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากๆรูปปั้นส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นพญานาคนะคะ นอกจากเทพยดาต่างๆแล้วก็จะเป็นรูปของพญานาค ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทย ก็เพราะว่าตั้งอยู่บนยอดเขาภูทับเบิกนะคะ ซึ่งเขาภูทับเบิกเนี่ยก็เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นี่ก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงเขากันนะคะทุกคน ตัววัดก็จะอยู่บนเขานะคะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ เดินลงเขากันนะ ก็อยากให้ทุกคนมา เยี่ยมชมที่วัดนี้นะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากๆ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะคะ วัดป่าภูทับเบิก อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ